ในปี 1942 ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ดูแลป่าชาวอังกฤษเดินทางสำรวจเทือกเขาหิมาลัย เขาได้พบกับทะเลสาบลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในหุบเขา แต่สิ่งที่ทำให้เขาต้องขนลุกเกรียวก็คือ ทะเลสาบตรงหน้านั้นเต็มไปด้วยโครงกระดูกจำนวนนับไม่ถ้วน เจ้าของโครงกระดูกเหล่านี้คือใคร ทำไมโครงกระดูกจำนวนมากถึงมากองรวมกันอยู่กลางหุบเขาหนาวเหน็บ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่นำพาพวกเขามาอยู่ที่นี่กันแน่ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lady of Mystery ช่องที่จะนำเรื่องราวปรากฏการณ์ลึกลับน่าพิศวงทั่วโลกมาเล่าให้คุณฟัง ถ้าชอบช่วยกดปุ่ม subscribe หรือพูดคุยกันผ่านช่องคอมเมนต์เพื่อร่วมหาคำตอบไปด้วยกันนะคะ Skeleton Lake หรือทะเลสาบโครงกระดูกนี้มีชื่อจริงๆว่า ทะเลสาบรูปกุล เป็นทะเลสาบเล็กๆที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางราว 40 เมตร ทอดตัวอยู่ในก้นหุบเขาตรีศูล ยอดเขาหนึ่งแถบเทือกเขาหิมาลัยในรัฐอุตราขัณฑ์ทางภาคเหนือของประเทศอินเดีย ห่างจากถิ่นฐานของชาวบ้านในละแวกนั้นกว่า 35 กิโลเมตร ด้วยความสูงกว่า 5,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ทำให้โดยปกติทะเลสาบแห่งนี้จะมีสภาพเป็นน้ำแข็งเกือบตลอดทั้งปี เว้นแต่ช่วงฤดูร้อน หรือเมื่อน้ำแข็งละลายเท่านั้นจึงจะเห็นโครงกระดูกที่จมอยู่ใต้น้ำ ทะเลสาบโครงกระดูกกลายเป็นที่รู้จักขึ้นมาในปี 1942 เมื่อเจ้าหน้าที่ป่าไม้ของอุทยานแห่งชาตินันทาเทวี ชื่อว่าฮาริคิชานมัดวอล มาพบเข้าระหว่างการเดินทางเก็บตัวอย่างพันไม้ในเทือกเขาหิมาลัย ในตอนแรก เขาคิดว่านี่อาจเป็นโครงกระดูกของทหารญี่ปุ่นที่บาดเจ็บหรือป่วยตายระหว่างการเดินทัพ เนื่องจากในเวลานั้น อินเดียเป็นประเทศหนึ่งที่เข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่2ในฐานะอาณานิคมของอังกฤษ เมื่อทางการอังกฤษตรวจสอบดูก็พบว่าโครงกระดูกเหล่านี้มีอายุเก่าแก่มากเกินกว่าจะเป็นศพทหารญี่ปุ่น บางชิ้นยังมีแม้กระทั่งเศษเนื้อติดอยู่ พวกเขาคาดคะเนว่าโครงกระดูกเหล่านี้เป็นของผู้คนมากกว่า 300 คน อีกทั้งยังมีการค้นพบเสื้อผ้า เครื่องมือไม้ อาวุธโบราณ และเครื่องใช้อื่นๆใต้น้ำอีกด้วย คำถามก็คือ เจ้าของโครงกระดูกเหล่านี้เป็นใครกัน บางก็ว่าเป็นโครงกระดูกของทหารอินเดียที่พยายามรุกรานทิเบตในปี 1841 บางก็ว่าเป็นสุสานที่ใช้ฝังศพคนที่ตายจากโรคระบาด แต่ก็มีข้อสันนิษฐานข้อหนึ่ง มาจากบทเพลงพื้นบ้านที่ขับร้องต่อกันมา เล่าขานตำนานของพระนางนันทาเทวีผู้บันดาลให้เกิดพายุลูกเห็บที่แข็งกร้าวราวกับเหล็กกล้า ให้กระหน่ำใส่ผู้คนที่เดินทางในหุบเขา บทเพลงนี้สอดคล้องกับตำนานท้องถิ่นที่เชื่อกันว่า โครงกระดูกเหล่านี้เป็นของราชาองค์หนึ่งที่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นพระนางนันทาเทวี จึงต้องตายด้วยน้ำมือของพระนาง ตำนานนี้เล่าว่า ราว 700 ปีก่อน พระนางนันทาเทวี หรือที่คนไทยอาจคุ้นเคยมากกว่าในนามของพระนางปารวตี ชายาของพระศิวะ ได้เดินทางไปเยือนเมืองกานาวทางตอนเหนือของอินเดีย แต่ทว่าราชาชัตทวัน กษัตริย์แห่งเมืองกานาวไม่ให้การต้อนรับพระนางอย่างเหมาะสม เมืองกานาวจึงถูกพระนางสาปให้แห้งแล้ง เพาะปลูกไม่ขึ้น และเกิดโรคระบาดจนผู้คนล้มป่วยไปทั่ว เมื่อชาวเมืองเดือดร้อนหนัก ราชาชัตทวันจึงต้องเดินทางไปขอขมาพระนางนันทาเทวียังวิหารของพระนางบนเทือกเขาหิมาลัย กระนั้น ราชาชัตทวันก็ยังรักสบายเกินกว่าจะสามารถทำตามจารีตของการขอขมาได้ พระองค์ไม่ยอมเดินทางด้วยเท้าเปล่า อีกทั้งยังพาพระมเหสีที่กำลังท้องแก่ ข้าราชบริพาร และนางบำเรอทั้งหลายไปด้วย ระหว่างการเดินทาง ราชาชัตทวันและคณะหยุดพักบริเวณหุบเขา พระองค์ได้สั่งให้นางบำเรอสร้างความบันเทิงด้วยการเต้นรำให้พระองค์ดู ซึ่งถือว่าผิดจารีตและขาดความสำรวมอย่างร้ายแรง การกระทำของราชาชัตทวันสร้างความเกรี้ยวกราดให้กับพระนางนันทาเทวีเป็นอันมาก พระนางจึงบันดาลให้เกิดพายุลูกเห็บที่หนักหน่วงราวกับเหล็กกล้า กระหน่ำเข้าใส่ราชาชัตทวันและคณะจนพระองค์ถึงแก่ความตาย ตำนานเรื่องนี้มีเค้าความจริงอยู่ไม่น้อย ราวปี 1950 กรมสำรวจโบราณคดีอินเดียได้นำโครงกระดูกเหล่านี้ไปศึกษาเพิ่มเติม และพบว่ากะโหลกศีรษะหลายชิ้นมีร่องรอยการถูกกระแทกด้วยของแข็งจากด้านบน จึงมีความเป็นไปได้อย่างมากว่า เจ้าของโครงกระดูกเหล่านี้เสียชีวิตจากพายุลูกเห็บจริงๆ อีกทั้งการตรวจวัดอายุคาร์บอนก็สามารถคาดคะเนอายุของโครงกระดูกเหล่านี้ได้ราว 850 ปี นับว่าใกล้เคียงกับที่ตำนานเล่าต่อกันมา แต่ยิ่งค้นคว้ามากขึ้น ก็ยิ่งพบปริศนาที่ยุ่งเหยิงกว่าเดิม เมื่อทีมวิจัยค้นพบว่า ในกองโครงกระดูกเหล่านี้ไม่ได้มีแค่คนกลุ่มเดียว การศึกษาจนถึงทุกวันนี้ มีการประเมินว่าโครงกระดูกในทะเลสาบรูปกุลเป็นของผู้คนราว 600-800 คน ซึ่งชิ้นส่วนที่เก่าที่สุดและชิ้นที่ใหม่กว่า อาจมีอายุห่างกันถึง 1,000 ปี จากผลการศึกษาล่าสุดที่เผยแพร่ในเดือนสิงหาคมปี 2019 ซึ่งจัดทำขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์จาก 16 ประเทศ ที่ทำการวิจัย DNA ของโครงกระดูกในทะเลสาบรูปกุล 38 ชุด เทียบกับจีโนมของมนุษย์โบราณและมนุษย์ยุคปัจจุบัน พวกเขาพบว่าโครงกระดูกเหล่านี้แบ่งได้เป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกเป็นโครงกระดูกของมนุษย์ 23 คนที่มีบรรพบุรุษร่วมกับชาวเอเชียใต้ แถบประเทศอินเดีย ปากีสถาน เนปาล ซึ่งมี DNA คล้ายกับชาวอินเดียในปัจจุบัน กลุ่มที่ 2 เป็นชิ้นส่วนของร่างกาย 14 คนที่มีบรรพบุรุษร่วมกับชาวเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก ซึ่งมี DNA เหมือนกับชาวกรีกที่อาศัยอยู่บนเกาะครีต และกลุ่มสุดท้ายเพียงชิ้นเดียว เป็นชิ้นส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกับชาวเอเชียตะวันออก โครงกระดูกส่วนใหญ่ไม่พบร่องรอยของโรคระบาด และมีทั้งโครงกระดูกของผู้หญิง ผู้ชาย และเด็ก แต่ไม่มีอาวุธมากนัก จึงคาดว่าพวกเขาไม่ได้เสียชีวิตจากการสู้รบ นอกจากนี้ ทะเลสาบรูปกุลยังไม่ได้อยู่ในเส้นทางการค้าขาย และเป็นพื้นที่ที่หนาวเย็นตลอดทั้งปี ไม่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐาน จึงยากมากที่ผู้คนจะผ่านไปมาในจำนวนมากขนาดนี้ ข้อสันนิษฐานหนึ่งก็คือ พวกเขาอาจเป็นกลุ่มคนที่เดินทางมาจาริกแสวงบุญ ซึ่งชาวท้องถิ่นเองก็มีการจัดเทศกาลบูชาพระนางนันทาเทวีทุกๆ 12 ปี แม้การจาริกแสวงบุญจะดูเป็นข้อสันนิษฐานที่สมเหตุสมผลที่สุดในเวลานี้ แต่นั่นไม่อาจตอบคำถามได้ว่า ชาวยุโรปแถบเมดิเตอร์เรเนียนจะเดินทางกว่า 5,000 กิโลเมตร ข้ามน้ำข้ามทะเลมายังหุบเขาหนาวเหน็บแห่งนี้ เพื่อมาจาริกแสวงบุญในศาสนาฮินดูจริงๆหรือ ปัจจุบันทะเลสาบรูปกุลกลายเป็นหนึ่งในหมุดหมายปลายทางของเหล่านักเดินเขาที่เดินทางมาท่องเที่ยวบนเทือกเขาหิมาลัย แต่การมาของนักท่องเที่ยวก็มาพร้อมหายนะด้านการอนุรักษ์ มีรายงานว่าจำนวนโครงกระดูกในทะเลสาบนั้นลดลงเรื่อยๆ เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวนำโครงกระดูกในทะเลสาบติดตัวกลับไปเป็นจำนวนมาก หากทางการยังไม่จริงจังกับการอนุรักษ์ ในเวลาไม่นาน ทะเลสาบโครงกระดูกอาจเหลือเพียงชื่อให้คนกล่าวขาน และคำตอบของปริศนาทั้งหมด ก็จะยังคงจมอยู่ที่ก้นทะเลสาบตลอดกาล ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ฟังมาถึงจุดนี้นะคะ หากสนใจเนื้อหาเพิ่มเติม สามารถดูได้ในลิงก์ใต้คลิป และหากท่านผู้ฟังท่านใดมีประสบการณ์ตรง อยากจะบอกเล่า ก็พิมพ์บอกได้ในคอมเมนต์ได้เลย ถ้าชอบโปรดติดตามคลิปใหม่ๆได้ทุกสัปดาห์ทางช่อง Lady of Mystery นะคะ สวัสดีค่ะ